เสรีภาพในการรับรู้ข่าวสารในยุคที่การสื่อสารไร้พรมแดน แน่นอนครับ ย่อมเป็นเรื่องยากที่จะควบคุม วันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์สุธิดาตันเลิศ ผู้เขียนหนังสือ ประวัติศาสตร์เมืองอุบลราชธานี อีกทั้งยังเป็นประธานหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา ภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เราจึงขอถือโอกาสนำประเด็นร้อน คนรุ่นใหม่ กับการเรียนรู้เท่าทันข่าวสารยุคดิจิทัล ในมุมมองของอาจารย์มาฝากกันครับ
ทุกวันนี้ก็จะ รู้สึกว่า จะเกิดปรากฏการณ์ที่หลากหลายใช่ไหมในบ้านของเรานะส่วนใหญ่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือว่า คนรุ่นใหม่ใช่ไหมเด็กๆเนี่ยเนาะเยาวชนในปัจจุบันใช่ไหมก็ไม่ค่อยที่จะใส่ใจใช่ไหมเรื่องสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ใช่ไหมภูมิหลังความเป็นมาใช่ไหมคะปัจจัยหลักอีกส่วนหนึ่งนะก็คือ ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่สนใจก็อาจจะมาจากตัวของคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมก็จะมีข้อจำกัดในบางส่วนใช่ไหมคล่ำครึใช่ไหมเป็นครูแบบโบราณใช่ไหมเจ้าระเบียบนะการสื่อสารกับเด็กรุ่นใหม่ก็จะ ไม่สนุกนะฟังแล้วก็เบื่อใช่ไหมแล้วก็อยากจะหลับใช่ไหม แต่ในสิ่งหนึ่งเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมเรารับข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะเป็นพลเมืองในโลก เขาเรียกอะไรดิจิตอลใช่ไหมในภาวะปัจจุบันมันมีข้อมูลข่าวสารใช่ไหมฐานข้อมูลหลากหลายมากที่เราสามารถที่จะสืบค้นได้ใช่ไหมแต่มันมีข้อมูล ไหนบ้างใช่ไหมที่มันน่าเชื่อถือพอใช่ไหมคะที่เราจะมาใช้อ้างอิงใช่ไหมที่เราจะเข้าใจตัวตนของเราใช่ไหมตอนนี้คือในบริบทของเราคือ เราอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีเนาะชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ อาจจะกล่าวได้ว่าชุมชนแบบสองฝั่งโขงเลยก็ว่าได้เนาะเรามีประวัติศาสตร์ก็ยาวนานทีเดียวนะมาตั้งแต่ ถ้าจะนับนะสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีมาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เป็น ตัวอย่างด้วยใช่ไหมกรณีศึกษาของพื้นที่ใช่ไหมที่เป็นคนนอกสังคมสยามนะ ใช่ไหมพื้นเพเรามาเป็นคนที่มีความหลากหลายมากใช่ไหมกลุ่มคนหลักที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยก็มาจากฝั่งโน้นใช่ไหมลูก ฝั่งไหนเขาเรียกใช่ไหม ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงใช่ไหมหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง นะแต่มันจะมี กี่คนใช่ไหมที่เข้าใจตัวตนของเราที่เข้าใจแบบรากเหง้าใช่ไหมภูมิหลังของบรรพชนของพวกเราที่เรามา จากที่ไหนบ้างใช่ไหมเราบรรพชนของเรา มีความเป็นอยู่แบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหนใช่ไหมก่อนที่เราจะมาเป็นพลเมืองไทยใช่ไหมเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะเพราะว่าเวลาที่เราเติบโตมาใช่ไหมเราเข้าเรียนเวลาเราเรียนหนังสือใช่ไหมคะเราก็เรียนหนังสือจากส่วนกลางเขาสอนเราใช่ไหมใช้ตำราเรียนใช่ไหมที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติใช่ไหมบางครั้งให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ ของภาคกลางเป็นหลักใช่ไหมมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยนะก็เริ่มที่จะมีการ ทำการปฏิรูปใช่ไหมในการ ใส่บทเรียนในท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปด้วยนะ ในขณะเดียวกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมในบ้านเรา ในปัจจุบันมันคือการปะทะทางความคิดใช่ไหมของกลุ่มคนที่หลากหลายใช่ไหมพหุวัฒนธรรมกลุ่มคนที่มีความหลากหลายไม่ว่าภาษา ใช่ไหมวัฒนธรรมแล้วก็ความแตกต่างด้านภูมิหลังความเป็นมาใช่ไหมแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็น generation รุ่นใหม่ใช่ไหมในบ้านของเราใช่ไหม เริ่มที่จะมีการตั้งคำถามแล้วใช่ไหมไม่ใช่แค่เริ่มนะเริ่มตั้งคำถามแล้วใช่ไหมกับแบบเรียนใช่ไหมของรัฐ นะ ในประเด็นของประวัติศาสตร์ความเป็นมาอ้าวจริงเท็จแค่ไหนใช่ไหมบางครั้งเราเห็น เพราะว่าเราถูกเลี้ยงมา อีกแบบนึงใช่ไหมครอบครัวเราใช่ไหมคะเปิดพื้นที่ ให้เสรีภาพใช่ไหมสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงออกกับลูกหลานใช่ไหม จะคิด จะพูด เราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของเราได้ใช่ไหมเราถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น เนาะ เราก็จะมาเห็นว่าแต่ในสิ่งนั้นเราต้องไม่ไปละเมิดคนอื่นใช่ไหมในเรื่องราวของคนอื่นเนาะในเรื่องสิทธิของคนอื่นด้วยเนาะพวกเราใช่ไหมพวกหนูเนี่ยบางคนเวลามาอ่านเรื่องราวใช่ไหมไปศึกษาค้นคว้าเรื่องราวเนาะของเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมอย่างเช่นกรณีการความขัดแย้งใช่ไหมทางความคิดใช่ไหมระหว่าง กลุ่มปัญญาชนหนุ่มสาวใช่ไหมที่ ต้องการที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมใช่ไหมจะถูกมองว่าเป็นพวกหัวเอียงซ้ายใช่ไหมบางครั้งถูกมองว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ใช่ไหมในการ ปะทะกับรัฐใช่ไหมที่เป็นกลุ่มของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเกิดเหตุการณ์ โศกนาฏกรรมใช่ไหมในประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในบ้านของเราอย่างเช่นเหตุการณ์ในปีไหนบ้างลูกนะ2516ใช่ไหม2519ใช่ไหมบางครั้งเวลาเราเห็นเหตุการณ์นั้นเราตกใจเราแบบว่าเราไม่อยากเชื่อว่าเฮ้ยแค่คนคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยนะ มันทำให้ตายได้หรอ คนต้องหนีเข้าป่าหรืออะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์เราเห็นแล้วเราแบบว่ามันงี่เง่าเนาะทำไมสิทธิขั้นพื้นฐานมันต้องยอมรับสิ คนแค่แสดงความคิดเห็นเนี่ยได้อย่างเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะมันจะแปลกอะไรใช่ไหม ในจุดนี้มันเป็น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนด้วยใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่อยากจะ บอกใช่ไหมว่ามันไม่ใช่คำตอบไงเหมือนครูเหมือนกันครูไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างไง ถ้าเราอยากจะรู้ใช่ไหม เราอยากเข้าใจบริบท ของสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมเหมือนเข้าใจมันควรจะเริ่มไปจากการเข้าใจตัวตนของเราใช่ไหมเข้าใจภูมิหลังของเรา อยากจะให้เราสนใจเนาะหันใช่ไหมหันมาสืบค้นนะประวัติศาสตร์ครอบครัวประวัติศาสตร์ตัวตนของเราประวัติศาสตร์ชุมชนของเรานะเห็นคุณค่าของมัน รากฐานใช่ไหมความเข้มแข็งของตัวเรา ใช่ไหมโดยเฉพาะในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยนะคนนอกสังคมสยามเนี่ยนะ อย่างครูเองเนี่ยครูคือถูกเลี้ยงดูมาในอัตลักษณ์ของความเป็นลาวเนาะแต่ว่าเรารู้ว่าเราเป็นพลเมืองไทยไงเราเป็นคนสัญชาติไทยแต่ภูมิหลังของเราคือบรรพชนเราเนี่ยนะมาจากประเทศลาวใช่ไหมแม้ว่ามีช่วงหนึ่งที่ว่าในบริบทของสังคมไทยโดยรวมใช่ไหมการดูแคลนลาวใช่ไหม คนที่พูดภาษาลาวใช่ไหมว่าต่ำต้อยใช่ไหมแต่ที่บ้านครูเนี่ยก็จะสอนว่าลาวหมายถึงผู้เป็นนายนะเราต้องเข้าใจไหมภาคภูมิใจในตัวตนของเรานะภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเราแม้ว่า บรรพบุรุษของเราใช่ไหมคะ กลุ่มหนึ่งอย่างปู่ย่าครูเนี่ยเขาก็เป็นชาวนา ใช่ไหมเป็นความภาคภูมิใจใช่ไหมที่ปู่ย่าเราเป็นชาวนามันไม่ใช่สิ่งที่น่าละอายเนาะเราเป็นคนลาวเฮาสิเว้าลาวมันสิเป็นหยังแม่นบ่ถ้าเฮาบ่เว้าติต่อไปมันสิบ่มีไผเว้าแล้วแม่นบ่ นี่แหละแค่ในจุดเริ่มต้นที่เฮาเรียนรู้ตัวเองนี่ลูกนั่นแหละคือรากฐานที่เข้มแข็งแล้วว่าบริบทที่มันเกิดขึ้นในสังคมโลกมันเกิดหยังขึ้นน่ะ แล้วหนูก็จะฮู้แม่นบ่ฮู้เส้นทางฮู้หนทางว่าหนูจะคิดวิเคราะห์แบบใดหนูจะไปอ่านข้อมูลแบบใด ข้อมูลนี่มันจริงเท็จแค่ใดแม่นบ่หนูจะสังเคราะห์ข้อมูลแบบใดอันนั้นคือสิ่งที่ท้าทายไง ก่อนอื่นทั้งหมดแม่นบ่ เราหันกลับมาใช่ไหม ดูตัวตนของเราใช่ไหมคะสืบค้นภูมิหลังของเราใช่ไหมกลับบ้านก็ไปถามไงถ้าเราไม่เป็นคนเริ่มต้นทำในวันนี้ จะไม่มีใครรู้เลยว่า พวกเราที่อยู่ตรงนี้นะณที่นี้ใช่ไหมเมืองอุบลราชธานีนี่ใช่ไหมในชุมชนสองฝั่งโขงเนี่ยพวกเราเป็นมาจากที่ไหนนะเรามาจากไหนเราจะไม่รู้ใช่ไหม เราจะรอใช่ไหม เราจะให้คนอื่นมาบอกใช่ไหมว่าเราคือใครใช่ไหมหรือหนูจะเป็นคนเล่าเรื่องราวของหนูเองไอเนี่ยปล่อยให้หนูคิดนะ ใช่ไหมและทุกอย่างใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันงดงามเสมออย่ามองว่า เรื่องของประวัติศาสตร์ใช่ไหมการที่ต้องไปค้นงานไปอ่านงานมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ นะทุกอย่างมันมีสิ่งสวยงามเสมอใช่ไหมคนที่เขา โตมาก่อนเราเนาะ คนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือคนที่เสียไปแล้วเขาสร้างอะไรมาให้กับพวกเราบ้างใช่ไหมเขาบอกเล่าเรื่องราวของเขาแบบไหนบ้างแล้วในอนาคตก็เป็นหน้าที่ของหนูใช่ไหมที่จะสืบสานแล้วก็บอกเรื่องราวของพวกเราต่อไปให้กับรุ่นลูก รุ่นหลานของพวกหนูได้รับรู้นะอยู่บนรากฐานใช่ไหมของความเป็นจริงนะคะเหมือนหลานครูเนี่ยเขาจะบอกครูเลยว่า ข่าวช่องนี้ <laughs> ข่าวช่องนี้ไม่น่าเชื่อถือนะป้าเก๋ไม่ต้องไปฟังข่าวเพี้ยนช่องนี้ไม่ได้ป้าเก๋ต้องฟังเฉพาะช่องนี้นะ <laughs> ไอ้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดวิเคราะห์ไง มันก็เป็นเรื่องที่ ภูมิใจแบบดีใจไงที่หลานเขารู้จักว่าติดตามข่าวสารบ้านเมืองใช่ไหมเมื่อเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนาะการเปรียบเทียบหลายๆช่องทางเป็นสิ่งที่ดีเราจะได้รู้ใช่ไหมว่าข้อมูลข่าวสารตรงไหนมันเที่ยงตรงข้อมูลข่าวสารตรงไหนบ้างที่บิดเบือนใช่ไหมเราคือคนที่ต้องสังเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมลูก พื้นฐานในการที่เราจะรู้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ได้บางครั้งเบสพื้นฐานคือมาจากการอ่านคิดวิเคราะห์จับใจความได้รู้ว่าความเป็นมาในแต่ละสิ่งที่สื่อพูดรากมันมาจากไหน หนูเห็นไหมเราจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ที่ สื่อหรือใครพูด เพื่อเป้าประสงค์ ผลประโยชน์ของเขาและเราจะต้องไปทำตามเขา เป็นเครื่องมือของเขาใช่ไหมตกเป็นเครื่องมือของเขาใช่ไหมเพื่อให้เขาบรรลุวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองหรือด้านผลประโยชน์ต่างๆสมัยที่ป้าเรียนหนังสือที่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมเราก็เป็นนักศึกษาไงพลังบริสุทธิ์เธอ <laughs> ตกเป็นเครื่องมือของ นะนักการเมืองภายในภายนอกเยอะใช่ไหมปัญญาชนในมหาวิทยาลัยก็เยอะใช่ไหม เราก็ตกเป็นเครื่องมือให้เราเนี่ย ใช้พลังบริสุทธิ์ของนักศึกษากี่คณะไม่รู้หนูคิดไปไล่อธิการอย่างเงี้ยหนูเข้าใจไหม หลายๆอย่างไง นะ ไม่อยากจะให้ ประวัติศาสตร์ไม่เคยซ้ำรอยไงแต่เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเราแบบไหนใช่ไหมในการสกัดกั้นใช่ไหม ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เที่ยงตรงใช่ไหมคะเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะ เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปนะ ตัวเราก็ต้องก้าวทันโลกนะการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามันก็จะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียใช่ไหมอย่างป้าเองก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมในการที่จะ ทำแผนการสอนจัดการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีควบคู่กันไปด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากทีเดียวใช่ไหมว่าจะกระตุ้นใช่ไหมให้ลูกหลานใช่ไหม เวลาที่เรียนหนังสือใช่ไหมสืบค้นฐานข้อมูลแบบไหนที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือเพื่อมาตอบคำถามใช่ไหมตอบคำถามแบบไหนที่จะไม่เข้าไปสู่กับดักของการโจรกรรมทางวิชาการหรือการ copy paste แล้วก็นำมาส่งใช่ไหมคะแต่เมื่อเราเข้าสู่บริบทของการคิดวิเคราะห์ใช่ไหม บริบทที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นเรื่องของในรายวิชาที่หลากหลายใช่ไหมเรื่องประวัติศาสตร์ลาวอย่างนี้ใช่ไหม วัฒนธรรมร่วมใช่ไหมของคนร่วม วัฒนธรรมล้านช้างสองฝั่งโขงนี่คือคนไทยลาวใช่ไหมมันมีประเด็นที่ดูแคลนกันอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นในกรณีของการดูแคลนไทยลาวใช่ไหมอันมาเกิดมาจากปัจจัยหลักก็คือกรณีของสงครามของเจ้าอนุวงศ์ใช่ไหมที่ เจ้าอนุวงศ์พ่ายแพ้แล้วก็กวาดต้อนคนลาวเข้ามาอยู่ในสยามใช่ไหม บางส่วนก็เป็นตัวของพวกเราใช่ไหมเป็นบรรพชนของพวกเราอยู่แล้วนะ แล้วก็คนลาวก็กลายเป็นแรงงานใช่ไหม ก็เราก็ยังอยู่ในสภาพของแรงงานราคาถูกใช่ไหมในกลุ่มของบ้านเราเราก็ยังเป็นแรงงานราคาถูกใช่ไหมรู้สึกว่าจะแบบว่าโอ้แย่แบบว่านะในบางครั้งแต่ว่าในฝั่งลาวด้วยใช่ไหมก็จะใช้ประเด็นนี้ใช่ไหมเข้ามาโจมตีใช่ไหมคะ ทำให้เกิดการ ปะทะกันใช่ไหมทางด้านวัฒนธรรมการดูแคลนกันก็คิดว่าโอ้ตายละ คนลาวฝั่งโน้นเขาคงจะว่าเรียนหนังสือคนละตำรากับเราเขาคงจะไม่ชอบเมืองไทยมากเลยเนาะ รัฐบาลไทยอย่างนี้เนาะทำกับเขาไว้เยอะนะตั้งแต่สมัยเจ้าอนุวงศ์เนาะ แต่ในโลกสมัยใหม่ใช่ไหมเวลาที่เราไปดูคลิปใช่ไหมยูทูบเบอร์ลาวลูก ที่เขามาทำงานในเมืองไทยแล้วเขาก็กลับไปที่ประเทศลาว มันเป็นสิ่งใหม่มันเป็นโลกที่สวยงามไงมันเป็นความปรองดองแบบใหม่อ่ะของคนร่วมวัฒนธรรมล้านช้างสองฝั่งโขง ยูทูบเบอร์เหล่านี้เขาก็จะมีระบบคิดแบบใหม่ไงเขาขอบคุณประเทศไทยไง ที่สร้างเขาไงแล้วก็ให้โอกาสให้ประสบการณ์ในการเรียนรู้การดำรงชีวิตการประกอบอาชีพแล้วเวลาเขากลับไปใช่ไหมบางคนไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมมีอาชีพที่ทำมาหากินได้ไอ้นี่คือสิ่งหนึ่งนะลูก จะชี้ให้เห็นว่าในโลกของเทคโนโลยีที่มันเป็นแง่บวกใช่ไหม มันใช้ได้ผลนะแล้วก็ ยูทูบเบอร์พวกนี้เนาะสื่อออนไลน์เทคโนโลยีต่างๆก็เป็นตัวเชื่อมคนด้วยในการติดต่อใช่ไหมมันเป็นเพื่อนนะถึงเราจะอยู่คนละประเทศข้ามในสองฝั่งโขงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เนาะแล้วเราก็รู้ว่าทุกคนดำรงชีวิต แบบไหนใช่ไหมในกลุ่มนั้นแล้วถ้าเรามาคุยถึงในประเด็นที่หลากหลายเรื่องการเมืองปัจจุบันเหมือนกันอย่างกรณีพิธาอะไรเงี้ยเนาะ ในรายวิชาอย่างอาเซียนศึกษาในรายวิชาพหุวัฒนธรรมพวกนี้ใช่ไหม ส่วนใหญ่ของนักศึกษาก็จะเป็นส้มใช่ไหมลูก เขาก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีได้อะคิดวิเคราะห์ได้หมดเลยเขาจะถามเราถามป้าใช่ไหมว่าเนี่ย ครูอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าพิธาจะได้เป็นนายกไหมคะโอ้ครูบอกว่าครูคิดว่าเขาคงไม่ได้เป็นหรอกลูกเพราะว่าในโครงสร้างของประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ยังร้อยละกี่เท่าไหร่นี่ก็ยังเป็น conservative อยู่นะคิดแบบเราพวกเราเนี่ยอย่างป้านี่เป็นผสมนะลูกป้าก็ยังไม่คิดว่าเขาจะเป็นนะลูกเพราะเราก็เป็นคนส่วนน้อยก็จะสอนแบบก็จะคุยได้ไง ในจุดนี้นะมันก็จะสนุกไง ก็จะมีหลายๆอย่างแต่ว่า ในสิ่งที่ท้าทายใช่ไหม ในขณะที่เราดำรงชีวิตแบบนี้ในความระส่ำระสายใช่ไหมของระบบเศรษฐกิจใช่ไหมของระบบการเมืองโลกใช่ไหม เมื่อเราเป็นโรคระบาดหลายๆอย่างใช่ไหมเทคโนโลยีพวกสารสนเทศนะมันก้าวไปอย่างรวดเร็วมากนะไม่อยากจะให้เราเครียดไงเราอาจจะรู้ว่าสถิติเวลาเราเรียนจบแล้วเราตกงานมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมจากข้อมูลข่าวสารที่เรามันอยู่รอบตัวเราใช่ไหมอยากจะให้ทุกคน แสวงหาเส้นทางในการดำรงชีวิตที่หลากหลายไงเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาในระบบเศรษฐกิจหลักอย่างเศรษฐกิจทุนนิยมไงแต่เราต้องดูลู่ทางช่องทางว่า เราจะมีชีวิตแสวงหาความสุขบนตัวตนของเราบนทรัพยากรที่เรามีอะลูก แบบไหนแล้วหนูก็ create ชีวิตหนูแบบนั้นเพราะสิ่งที่ป้าจะมีความสุขคือหนู ไม่อยากใช้คำนี้ไง เธอเป็นคนที่รักคนอื่น เธอเข้าใจไหมคิดถึงคนอื่นด้วย ในขณะที่ เธอก็มีความสุขกับตัวตนของเธอแบบนี้โอเคเนาะ ขอให้พวกเราทุกคนนะ ในแต่ละวันใช่ไหมที่เราเสพข่าวสารต่างๆตระหนักไว้เสมอว่าสิ่งที่เราอ่าน น่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราสามารถที่จะไปสืบค้นข้อมูลที่หลากหลายมากกว่าที่เราอ่านในมือของเราแล้วเราเชื่อว่าข้อมูลนี้มันจริงเท็จแน่แล้วป่ะมันสำนักการเมืองที่หนูชอบเลยมันต้องเท็จแต่อย่างเงี้ยมันต้องเท็จหรือจริงมันจริงแน่นอนละคนอื่นนี่ผิดตลอดเราไม่ใช่แล้วป่ะอะไรอย่างงี้เนาะอยากจะให้เราคิดทบทวนเนาะ แล้วก็ พบกันใหม่นะ ใน ประเด็นถัดไปนะลูกสวัสดีค่ะ